รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือน ของนายเกียรติบัณฑิตนามโคตรครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไม้งาม หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม มีการแก้ปัญหามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอ เน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ สอง การบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม ยึดหลักธรรมาภิบาล ครูมีการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง เพื่อให้ครูมีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยี เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ สาม การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม มีการบริหารงบประมาณตามแผนงาน โครงการ ที่วางไว้ สี่ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน เพื่อชี้แจงทิศทางในการจัดการเรียนการสอน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยวิธีการเยี่ยมบ้านเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การนำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง สู่การปฏิบัติ คือ นโยบายสามสร้าง หนึ่ง สร้างโอกาส สอง สร้างคุณภาพ สาม สร้างคุณธรรม โรงเรียนได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้คุณภาพการศึกษาสูงขึ้นตามลำดับ ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา พบว่า การใช้สเต็มศึกษาในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สูงขึ้นตามลำดับ